สาโรจน์ภาคฮือนะครับ นักภาคมือท้องครับ อย่า เพื่อนบอกว่าเขาว่าคนเดียว
กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับขออนุญาตนะครับกองเชียร์ออกไปอยู่ด้านนอกนะครับ
กองเชียร์อยู่ข้างนอกนะครับ
มัน นะครับมันขัดขวางเส้นทางการเดินกวางครับ กองเชียร์อยู่ด้านนอกนะครับที่เขากั้นตาข่ายไว้นะครับห้ามเข้ามาในบริเวณการแข่งขันนะครับ ขอเชิญอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกรับชมได้ครับ
นะครับ มอนผาหลวงฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ มุมน้ำเงินนะครับขุนแวะนะครับ ฝ่ายสีแดงนะครับพอนะครับใครเป็นใครนะครับความมันกำลังจะบังเกิดขึ้นเป็นการศึกชิงนางณบัดนาวนะครับขณะนี้มีการแต่งกวางนะครับแต่งกวางเพื่อยั่วยุนะครับ
ไอ้วัดไก่แจ้ครับพบกับงาช้างดำกอนที่หนึ่งครับ
ยั่วยุให้กวางมันเกิดอารมณ์ขึ้นนะครับมีความโมโหขึ้นผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนะครับประมาณนั้นนะครับ
งาช้างดำครับกอนที่หนึ่งครับลูกตึงครับตึงงาช้างดำกอนที่หนึ่งครับ
ฮะ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับที่ไลฟ์สดฝากติดตามนะครับ FC นะครับสารโรจน์พระเจ้านะครับนายสารโรจน์พระเจ้านะครับฝาก FC นะครับนัก
กอนที่หกครับ AI กว่างชนพบกับบอมกว่างเล็กครับ
นะครับอำเภอเหนือนะครับ วันนี้
ก่อนไล่สดครับ
ลงมาช่วยนะครับช่วยงานของอำเภอปัวนะครับคุณแม่นะครับคุณแม่สีแดงนะครับ ม่อนผาหลวงนะครับสีน้ำเงินนะครับพี่น้องความมันกำลังจะมาเกิดขึ้นนะครับขณะนี้นะครับอีกไม่นานเกินรอ ฤดูกาลนักสู้แห่งวสันตฤดูกำลังจะเกิดขึ้นนะครับณบัดนาวผ่านบรานผ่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 าน นะครับ เหลือเวลาอยู่8 วินะครับ8 วิแตงกวางนะครับแตงกวางเพื่อให้มันเกิดความโยยุเกิดคือจุมันเครียดนะครับนอนะครับ กติกาของเรานะครับ ใครหนีพอนะครับนับถึง5 วินะครับได้1 คะแนนนะครับ หนีหน้าได้2 คะแนนนะครับ ศึกชิงนางจะเกิดขึ้นณบัดนาวกรรมการพร้อม มือกลองพร้อมโฆษกพร้อม ฟังพร้อมเตีย20 วินะครับนับจากนี้นะครับ
เนี่ยครับ
ทักทายครับทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับพี่น้อง ใครต้องการภาคเนื้อภาคขึ้นบ้านใหม่หรือว่าภาคการแกงครับทุกอย่างนะครับภาคมวยบอกสาโรจน์นะครับจัดฮือครับ ดูดีแล้วกันพากันแล้วกันนะครับเนอะ ก็จะไม่พูดเยอะนะครับไม่พูดเยอะ เอานะครับปล่อยหางครับปล่อยจะได้ครับคุณแง่คุณแง่นะครับคุณแง่อยู่ฝ่ายสีแดงนะครับ ม่อนนะครับ ม่อนผาหลวงม่อนผาหลวงได้ทีมอยู่นะครับขณะนี้คุณแง่ถอยมาหาเดียมคุณแง่หาเดียมม่อนผาหลวงเข้าครับคำที่หนึ่งว่าจะได้ครับคุณแง่คุณแง่ย่นมาย่นย่นมาย่นนะครับขณะนี้หาเดียมหาเดียมคุณหางคุณแง่นะครับได้ไปเขาได้เสียตัวได้ไปเขาได้เสียตัวนะครับคุณแง่นะครับคุณแง่จับเข้าไปจับเข้าไปน้องไปน้องม่อนผาหลวงถอยมาม่อนผาหลวงถอยมาเอาเข้าขาอยู่นะครับเข้าขาอยู่นะครับขณะนี้วัดกำลังกันพอดู วัดกำลังกันพอดู นะครับวัดกำลังกันพอดูนะครับโอ้โหพี่น้องครับ ความมันมาเกิดขึ้นนะครับที่โต๊ะสี่นะครับ ไม่ใช่ลืมแขกโต๊ะสี่นะความมันเกิดขึ้นที่โต๊ะสี่ผาแงะผาแงะโดนยกนะครับขณะนี้โดนยกนะครับผาแงะโดนยกนะครับได้1 คะแนนนะครับได้ก็ยังไม่ได้เทื่อ นั่งไปถึง5 วินะครับ นะครับผาหลวงย่นมานะครับผาแงะถอยนะครับ ไม่ได้ถอยหนีนะครับถอยเพื่อตั้งรับนะครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวประมาณนั้นนะครับเพื่อขายมาสั่นวะ แอมขายมาสั่นวะ
กองที่3ครับเพชรเมืองปัวพบกับบูสุวรรณครับกองที่3ครับเพชรเมืองปัวพบกับบูสุวรรณ
นะครับ ผาแงะผาแงะนะครับ เอาขาแงะถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับรู้ว่าเสียเปรียบ รู้ว่าเสียเปรียบก็ถอยก่อนถอยเอาแหงนะครับพี่น้องครับถอยมาถอยมาครับปล่อยมันย่นไปปล่อยมันย่นไปนะครับ ขณะนี้นะครับพรผาหลวงนะครับนำคะแนนไปอยู่1 คะแนนต่อ 0นะครับ ยังนะครับกติกาของเราหลังที่ป้ายจิกวางออกนะครับ ขาหลังถึงป้ายจิกวางออกนะครับ ปั๊บนะครับ กวางบ่เหนื่อยนะครับแต่คนภาคเหนื่อย <laughs> นะครับ นอกจากกูนี่ยังมีกูอื่นๆนะครับพี่น้องครับที่เขาจะได้พอด้วยกันนะครับ
สาวิครับสาวิ เสมอ0-0นะครับเนาะตะกี้แบบ ชัดเจนเนาะ โอเคครับสองรอบครับสองรอบ
เอาละครับพร้อมนะครับกวางพร้อมนะครับ กวางจี้กวางหน้าตรงนะครับจี้กวางหน้าตรงนะครับ จี้กวางหน้าตรงกันซอยซอยกันไปนะครับผาแงะผาแงะมาได้มันผาหลวงมันผาหลวงคุณแงะคุณแงะคุณแงะได้น้ำนะครับมันผาหลวงเอาเข้าข้ามกันแห่มแล้วนะครับเข้าข้ามกันแห่มแล้วนะครับขณะนี้นะครับ พี่น้อง ตอนที่กำลังรับชมนะครับมาพอได้นะครับเอานะครับผาแงะผาแงะถอยหนีหน้าครับหนีหน้าหนีหน้านะครับหนีหน้านะครับเดี๋ยวนี้นอนผาหลวงนำไปนะครับ2 คะแนนเนาะ
สาวีครับสาวีครับ
สาวิแตะกวางนะครับ
2 นาที 10ปล่อยนะครับ
แตะกวางเต็มที่เลยท่าแดง การจนกวางบ็อกซิ่งมันดีอยู่อย่างนะครับกวางบ่ช้ำนะครับแล้วก็เป็นการที่ว่าเซฟกวางได้ถวยนะครับกวางที่ก้าบ็อกซิ่งสามารถไปจนได้ดออาแดมนะครับนะครับพี่น้องครับดีนะครับว่าจะได้ครับผาแงะนะครับกี่ถอยไปหน่อยนะครับคุณแงะนะครับม่อนผาหลวงม่อนผาหลวงม่อนผาหลวงถอยมาเอาเดียงนะครับใกล้อย่างเดียงใกล้ฝีมือนะครับขณะนี้ครับไล่กันอยู่นะครับผาแงะกินก็พวกกูก้าถอยถอยนะครับตามคนก่อน ได้กินที่มือปัดแถมแล้วนะครับเอาละครับขณะนี้นะครับเอาละครับมาผู้หญิงข้าใครอย่าแตะผู้หญิงข้าใครอย่าแตะแตะได้แต่กูเจ็บโอ้ยเจ็บเหลือเกินนะครับเจ็บเหลือเกินนะครับคุณแง่บอกเจ็บมาก ปล่อยนะครับ ต่อ3-1แล้วนี่นะเอานะครับได้กินผู้หญิงสู้เห็นนะครับผู้หญิงข้าใครอย่าแตะนะครับ แต่ถ้ามันเจ็บก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวถอย ดีกว่าไม่ไหว นะครับ <laughs> นะครับสามารถพุ่งดูต่อไปได้ครับช่วงนี้ขอซบขออนุญาตไปจุ่มสายไหมก่อนเจ็บคอครับครับขอบคุณครับ